สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Jubjib Channel อีกแล้วนะคะ มาดูกันเลยนะว่าวันนี้เราจะพาไปทำอะไรนะคะ ไปดูกันเลย ค่ะ วันนี้ นี่เลย จ้าดา เราจะมาลองต่อขนตากันนะคะ นี่ จริงๆแต่ก่อนเนี่ยจิ๊บเป็นคนที่ชอบต่อขนตามากเลยนะ แล้วทีนี้ก็ <laughs> ไปต่อบ่อยมาก แล้วช่างก็เลยบอกว่า พักก่อนนะคะพี่ขา เพราะว่าขนตาไม่มีจะเกี่ยวแล้วค่ะ ตอนนี้ ก็เลยเชื่อช่างเนาะพักคือหยุดต่อมาสักพักนึงแล้วค่ะ แล้วก็เลยดูขนตาเนาะว่าอุ๊ย มันน่าจะต่อได้แล้วอะแต่ว่าตอนนี้ก็คือมันไปที่ร้านไม่ได้อะค่ะ ก็เลย พอดีวันนั้นไปซื้อสีทำผม ใครได้ดูคลิปก่อนก็จะรู้นะว่าเพิ่งเปลี่ยนสีผมมาใหม่นะคะ ก็ไปเจอนี่เลย นี่ ที่ต่อขนตา น้องสาวก็เลยบอกว่าอ๋อ ลองกันไหมอะไรเงี้ย ก็เลยอ๋อโอเคก็ได้ แล้วเราก็ไปแอบดูแบบ หลายๆช่อง ไปดู YouTube หลายๆช่องเนาะ เอ้ย เห็นเขาลองกัน เราก็คิดว่า เอ้ย ฉันก็น่าจะทำได้ว่ะ หรืออะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจอะ ยังไงก็คือต้องไปดู เราก็ไปแอบดูแบบเทคนิคดูอะไรหลายๆอย่างเขาแล้วเนาะ เดี๋ยวถ้าไงไปรอดูกันนะคะว่า <laughs> มันจะรอดหรือมันจะ ร่วง <laughs> โอเคค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ก็คือเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าอุปกรณ์เราจะมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยก็คือ นี่เลยที่ให้ดูไปแล้วนะคะ ก็คือขนตาเนาะที่เราจะใช้ต่อ อันนี้จะเป็นแบบที่เขาจับช่อมาแล้วนะคะ ขนาด 10 มิล นะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ ต่อไป ก็จะมีแบบ 2 อันนะคะ เป็นแบบตรงแล้วก็เป็นแบบโค้งเนาะ ก็คือ เราไปดูใน YouTube นะคะ ก็คือบางคนเขาก็ใช้อันเดียว บางคนก็ใช้2อัน แต่เราก็เตรียมพร้อมไว้นะ แล้วก็นี่เลย ต่อไปก็คือกาวที่ไว้ติดนะคะ นี่ เห็นไหม นี่คือกาวดำนะคะ แล้วก็ นี่ถัดไป ก็คืออันนี้จะเป็นแหวน นะคะ นี่ ไว้ใส่กาว ก็จะใช้ประมาณนี้ นี่เลย เวลานั้นเราก็ ใช้ขนตาจิ้มแล้วก็ติดได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปก็คือ นี่ อันนี้คือแปรงปัดขนตานะคะ เวลาเรา ต่อขนตาเสร็จเราก็ใช้ตัวนี้ปัดนะคะ แล้วต่อไปก็คือ เราต้องมีที่คาดผมนะคะ แล้วก็ กระจก วิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี <laughs> ก็คือกระจกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะ ค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ เตรียมพร้อมใส่ที่คาดผมเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกเช็คขนตา นี่เลย ขนตาอันน้อยนิด เราจะมาพยายามนะคะ ดูสิว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะคะ อันดับแรกก็คือ ไปเลยค่ะ ว้าวยาวมากเลยอ่ะ ดูดิ จะไม่เห็นเนาะ กล้องเหมือนจะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ แต่ก็คงเห็นนะคะ นี่ขนาด10 มิลนะ แล้วก็ ใส่แหวนนะคะ นี่จะเป็นยังไงอะ คือตื่นเต้นอะ คือแบบจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ใส่กาวลงไปนะคะ ก็เอาแบบว่านิดหน่อยก่อนแล้วกันเนาะ ลองนะคะ เดี๋ยวหก โอเคค่ะ มาแล้วค่ะ เริ่ม อุ๊ย เราคิดว่ามันจะยากเหมือนกันนะเนี่ย จริง ในความรู้สึกเราอะ เราคิดว่ามันคงทำไม่ง่ายหรอก เนี่ย เห็นปะ อะไรอะเธอ อือหือ มันจะแบบ รอลุ้นกันเลยเนาะ อุ๊ย ช่อแรก ก็ไม่รู้แหละ เราก็ติดมันไปแบบ ตามประสาเราเนาะ อะไรอ่ะ คือแบบ เราไม่เข้าใจ อุ๊ย ดึงออกยากอ่ะ มันติดแบบกาวเทปอะไรของเขามาไม่รู้ ที่สอง อุ๊ยกาวแบบค่อนข้างแบบเราว่ามัน กาวมันแปลกๆว่ะ เราแค่แอบกลัวอยู่นะ มันไปทางไหนเนี่ย หาเรื่อง <laughs> หาเรื่องมาทำมันจะใส่ไม่ได้เธอ ทำไงอ่ะ เอาเถอะเอาเถอะเอา ไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้วก็ต่อไปเถอะ ใครบอกมันต่อง่ายเนี่ย ระวังขนตาล่างด้วยนะคะ เหมือนท่าจะไม่รอดทุกคน ขอเปลี่ยนแหนบเถอะ อุ้ยเรารู้สึกว่าตาเราแดงอ่ะ แต่เราเปลี่ยนแหนบลองใช้แหนบตรงมั้งนะคะเผื่อจะง่ายกว่าเนาะ เฮ้ย มันจมลงไปหมดเลยอ่ะ
Oh no!
โอ้ยชีวิตฉันอะไรอย่างนี้เนี่ย จะรอดหรือเปล่า อย่างนี้ก็ได้ด้วย อะค่ะไม่เป็นไรต่อ อย่าเพิ่งท้อไปค่ะ ยากเหมือนกันเนี่ย เห็นก็ โหคือเราเห็นแล้วเรารู้เลยว่ามันไม่ได้ทำง่ายๆเลยทุกคน ดูดิ แล้วบอกเลยนะคะว่าทุกคนคือว่าเรื่องกาวนี้คือแบบมันมีหลายตัวนะคะคือต้องเลือกให้ดีของเราเนี่ยเรารู้สึกว่ามันแสบเนาะ ที่จิ๊บซื้อมาเนี่ยเราจิ๊บรู้สึกว่ามันแสบแต่ว่าจิ๊บเคยใช้กาวแบบนี้คือไปต่อที่ร้านก็เคยได้กาวแบบนี้มาแล้วนะคะก็เลยรู้ว่าอ๋อมันก็ใช้ได้นั่นแหละแต่ว่าเราแค่จะแบบรู้สึกแค่แสบแค่ตอนแรกๆนะคะ เห็นปะ ได้ทีละทีละหน่อยโอ้ฉันร้อน เริ่มร้อน <laughs> ร้อนแบบเหงื่อแตก ไม่ได้ง่ายเลยทุกคนจ๋า <laughs> มันไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะทุกคน มันบ่ได้เลย มันบ่ได้เลย ฉันจะต้องทำยังไงค่ะ ช่วยบอกเลยค่ะ มันยากอะทุกคน เราติดได้แค่สองช่อเองอะ ไม่ได้ อ๋อตายแล้วฉันแสบตา ค่ะ ทุกคน โอ้ย ไม่ต้องสงสารเรานะ เราพูดจริงๆว่าเราก็จะทำให้มันเสร็จเพราะเราได้ตั้งใจทำแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเราต่อได้มา ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ เราต่อใต้ตาไม่ได้นะคะ อันนี้เราต่อบนข้างบนขนตานะคะ นี่ แต่บอกเลยว่า เราเหมือนเราจะ มีปัญหาที่แบบ ควันกาวนะคะทำให้ตาเราแดงเนาะ แต่ว่าไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่า จิ๊บเคยไปต่อที่ร้านแล้ว มันก็แบบนี้เหมือนกัน เพราะว่าเหมือนกาวมันแรง แล้วพอเราติดเข้าไปนะ มันจะเหมือนมันมีไอบางอย่างนะคะ มันทำให้ตาเราแดงนะคะ โอเคค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ เพื่อทำให้สำเร็จเพื่อคลิปนะคะ โอเค เราจะทำให้เสร็จนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าจะ ไปได้แค่ไหนนะคะ โอเคค่ะ ไปดูกันต่อเลย นี่แหละ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปต่อให้เสร็จนะคะ แต่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะที่ว่าตาแดงนะคะ คือจิ๊บไปต่อที่ร้านก็แบบนี้นะคะ ก็คือ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคนเซนซิทีฟเนาะ บางทีแบบอะไรนิดหน่อยอย่างเงี้ย แต่กับเรื่อง การต่อขนตานี่คือเรื่องตาแดงแล้วก็ระคายเคืองนี้มันเป็นเรื่องปกติของจิ๊บเองนะคะ คือถ้าใครจะทำอะไร บางคนก็ไม่เป็นอะไรเลย แต่เราเป็นเนาะ แต่เพื่อคลิปนะคะ <laughs> เราก็จะทำให้เสร็จเนาะ มันไม่เป็นอะไรนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะคะ ไปเลยค่ะ เรามาเริ่มต่อกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ เอาโทนอีกนิดนึง โอ๊ยทำไปก็ต้องเช็ดน้ำตาไปด้วยนะคะ ทำไมเราไปดูคลิปคนอื่นเขาไม่เห็นจะเป็นเหมือนเรา ทำไมเราถึงเป็นเนาะ เราเล่นค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ อดทนได้เนาะ จะไปต่อกันเลยค่ะ อุ๊ยใครจะทำอ่ะเพื่อนๆ ต้องมีเวลาจริงๆนะเราบอกเลย มันเป็นงานที่ละเอียดมากกว่ามันจะได้แต่ละช่อเราเข้าใจแล้วว่าทำไม เขาถึงต้องต่อแพงที่ร้านเนาะ โอเคค่ะทุกคน คือแบบว่าเราแบบพยายามสุดฤทธิ์เลยเนาะเนี่ย ได้มาครั้งเดียวนะคะ เราก็ว่ามันก็โอเคอยู่นะไม่โอเคอย่างเดียวคือตาเรานะคะ คือแบบถ้าเราไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเราก็จะตกใจเหมือนกันเนาะแต่เราเป็นทุกครั้งที่เราไปทำนะคะเราก็เลยรู้ว่า ตาเรามันเซนซิทีฟแต่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะเดี๋ยว พรุ่งนี้มันก็คือมันจะดีขึ้นนะคะ <laughs> สงสารตัวเองเหมือนกันเนาะอยากสวยต้องอดทนโอเคค่ะ เดี๋ยวจะรีบทำรีบปิดคลิปนะคะเดี๋ยวจะไปทำอีกข้างหนึ่งเนาะโอเคไปรอลุ้นกันเลยนะคะแต่ว่าไม่ต้องตกใจเดี๋ยวแดงเหมือนกันอีกค่ะ มาค่ะย้ายข้าง แต่แน่นอนไม่ต้องแปลกใจนะคะมันต้องแดงอีกนะคะโอเคค่ะไหนๆก็ทำแล้วเนาะก็จะทำให้เสร็จนะคะ การต่อขนตานะคะคือสิ่งสำคัญทุกคน ต้องคอยระวังขนตาล่างนะคะเพราะว่าเมื่อเราติดกาวเข้าไปขนตาล่างแน่นอนติดด้วยนะคะต้องคอยระวังนะคะ เราเห็นเขาต่อข้างล่างเขาต่อได้เราของเราต่อไม่ได้อะตัวเอง เราก็ว่าเราเตรียมตัวดีอยู่นะแต่แบบอย่างเดียวคือเราแพ้กาวแน่เราคงจะแพ้กาวเลยเนาะ เกิดเป็นผู้หญิงสุดแสนที่จะแบบ <sighs> ทุกอย่าง แต่ไหนๆเราก็ทำแล้วต้องทำให้เสร็จนะคะจะอยู่ได้กี่วันก็แล้วแต่เขา ค่ะ ข้างที่สองมาแล้ว น้ำตาก็เริ่มมาเหมือนกันนะคะ นี่เลยได้ครึ่งตานะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันต่อให้มันเสร็จนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะต้องเติมตรงไหนอีกนะคะ ก็คือ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจมันเป็นเรื่องปกตินะคะ ถ้าใครที่เป็นอาการเดียวกันจะรู้ว่ามันจะเป็นแค่แป๊บเดียวเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ ค่ะโอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องตกใจตา เพราะตามันเป็นเรื่องปกตินะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ตาก็จะดีขึ้นนะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ นี่เลย มันเป็นแค่ไอกาวนะคะ ไม่มีผลอะไรมากมาย คือไม่ต้องเป็นห่วงกับตานะคะ คือพรุ่งนี้เดี๋ยวดีขึ้น เพราะว่าทุกครั้งที่จิ๊บไปต่อขนตามันจะเป็นอย่างนี้เนาะ ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าคลิปหน้าจะพามาทำอะไรหรือจะพามากินอะไรนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย